Tech Time รายการที่จะทำให้เทคโนโลยีเป็นเรื่องง่ายในเวลานิดเดียว ล่าสุดเพิ่งมีการเปิดตัว Smartphone รุ่นใหม่จากทางค่าย Apple อย่าง iPhone 7 แล้วก็ iPhone 7 Plus กันไปนะคะ หลายๆคนอาจจะได้นั่งรอดูตั้งแต่การเปิดตัว แต่ว่าหลายๆคนเป็นเด็กอนามัยนอนเร็ว เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมารวบรวมสรุปสิ่งที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นใน Smartphone 2 รุ่นนี้ ส่วนจะมีอะไรบ้าง มาติดตามพร้อมกันเลยค่ะสำหรับอย่างแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของรุ่นค่ะ ก่อนที่จะมีการเปิดตัวก็มีข่าวหลุดข่าวลือกันออกมาว่า iPhone 7 นั้นจะมี 3 รุ่นย่อย แต่ว่าตอนนี้หักปากกาเซียนข่าวลือไม่เป็นจริงนะคะ เพราะว่ามีทั้งหมด 2 รุ่นเท่านั้นก็คือ iPhone 7 แล้วก็ iPhone 7 Plus ค่ะ โดย 2 รุ่นนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ และก็ความสามารถและแน่นอนมีการอัปเกรดสเปคเพิ่มขึ้นมาด้วย สำหรับสิ่งที่มีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือปุ่ม Home ค่ะ ตอนนี้ปุ่ม Home เนี่ยมีความสามารถมากมาย และก็สามารถใช้งานได้แบบ trackpad คล้ายๆกับใน MacBook นั่นแหละ คือมันไม่ต้องกดลงไปจริงๆ แต่ให้ความรู้สึกให้ feeling ได้ดีนะคะ นอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการกันน้ำค่ะ ในที่สุด iPhone รุ่นนี้ก็ออกมากันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP67 กับเขาสักที ซึ่งงานนี้ก็กันน้ำได้ลึก 1 เมตรนาน 30 นาที แต่ Apple ก็บอกเลยค่ะว่า ก็กันน้ำสาดเนาะอย่าเอาลงไปใช้งานอะไรใต้น้ำถ้าเกิดว่ามีการชื้นขึ้นมาไม่รับประกันนะคะ ด้านสี 2 รุ่นนี้ก็มีการเพิ่มสีใหม่ค่ะ นอกจากสีเดิมที่มีก็คือ Rose Gold เงินทองอย่างเพิ่มเติมสีดำ ซึ่งก็มีดำให้เลือกกัน 2 แบบ เป็นดำด้านหรือว่าเป็นดำแบบ glossy แต่ว่าทางค่ายก็บอกว่าถ้าดำแบบ glossy ต้องใส่เคสนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นรอยง่ายนิดนึง และแบตเตอรี่ที่หลายๆคนถามถึงตอนนี้ก็มีการเพิ่มอายุการใช้งานให้อึดขึ้นแล้ว เพื่อที่จะใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น โดย iPhone 7 เนี่ย แบตอึดกว่า iPhone 6s อยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง ส่วน iPhone 7 Plus แบตจะอึดกว่าตัว 6s Plus อยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้ทางค่ายเขายังการันตีด้วยว่าใช้งานได้จบวันแน่นอน อย่างที่ 2 ที่มาใน iPhone รุ่นใหม่นี้ก็คือกล้องคู่ค่ะ ตามข่าวหลุดข่าวลือก่อนหน้า แต่ว่ากล้องคู่นี้มาเฉพาะกับ iPhone 7 Plus เท่านั้น iPhone 7 ธรรมดายังไม่มีนะคะ โดยกล้องคู่ของ iPhone 7 Plus นี้เป็นกล้องที่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล และก็รองรับการถ่ายภาพแบบ RAW file ได้แล้วล่ะค่ะ โดยกล้อง 2 ตัวนี้นะคะ ตัวหนึ่งเป็นกล้องเลนส์วายค่ะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นกล้องซูมแบบ Optical Zoom 2x และก็สามารถซูมได้สูงสุดแบบ Digital Zoom 10x ส่วนอย่างที่ 3 นะคะก็คือเรื่องของหูฟังค่ะ ตอนนี้ช่องหูฟังที่เป็นแจ็ค 3.5 ถูกตัดออกไปตามข่าวลือก่อนหน้านี้ และก็เปลี่ยนเป็นช่อง Lightning ช่องเดียวใช้ทั้งชาร์จแล้วก็เสียบหูฟังด้วย ซึ่งงานนี้หลายๆคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกแบบอ้าวแล้วหูฟังที่เป็นแจ็ค 3.5 ที่มีอยู่ที่บ้านถ้าอยากจะใช้ทำอย่างไร ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดอยากใช้งานนี้ Apple เขาก็มีแถมตัวอะแดปเตอร์มาให้ในกล่องด้วยเหมือนกัน ก็สามารถใช้งานได้แต่อาจจะต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วงนิดนึงเนาะ หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจะยุ่งยากกับเรื่องของสาย Apple เขาก็เปิดตัว AirPods ค่ะ ไม่ใช่สุวรรณภูมินะคะ เป็น AirPods เป็นหูฟังรุ่นใหม่แบบไร้สายของเขา ซึ่งหูฟังอันนี้เขาบอกว่าเล็กไร้สายไม่ยุ่งยากแต่มหัศจรรย์ มหัศจรรย์ตั้งแต่ราคา 6,900 แล้วล่ะค่ะ อย่างที่ 4 ที่เปิดตัวมาในงานถึงแม้ไม่ใช่ iPhone แต่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ควบคู่กันนะคะ นั่นก็คือ Apple Watch นั่นเอง หลายๆคนกำลังรออยู่ว่า เอ๊ะ มันจะครบรอบแล้วก็ควรจะออกรุ่น 2 มาสักที งานนี้มีอัปเดตมากันถึง 2 รุ่นค่ะ ตัวแรกนะคะ ไม่ใช่ Apple Watch 2 ค่ะ แม้จะเป็นภาคต่อแต่ก็มีชื่อที่กิ๊บเก๋ว่า Apple Watch Series 2 นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ร่วมมือกับ Nike เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นกีฬาโดยเฉพาะ จุดเด่นของ 2 รุ่นนี้คือทำออกมาเน้นตอบโจทย์คนที่ออกกำลังกายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ อย่างเช่นมีเรื่องของ GPS เข้ามาเวลาวิ่งจะได้ไม่หลงทาง หรือว่ามีการกันน้ำลึกได้ถึง 50 เมตร งานนี้น้ำไม่ต้องรอระบายค่ะ เพราะว่าลงน้ำเสร็จปุ๊บขึ้นมาสามารถใช้งานลำโพงของ Apple Watch ได้เลย เพราะว่าเขามีลมระบายน้ำออก พร้อมกันนี้ในเวทีวันนั้นนะคะ ยังมีทาง Niantic Lab เนี่ยขึ้นไปร่วมด้วย หลายๆคนก็งงว่า เอ๊ะ ยังไงคือ Apple ซื้อตัวมาหรอหรืออะไร แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เป็นแค่ความร่วมมือที่จะพัฒนาให้ตัว Apple Watch สามารถใช้เล่นเกม Pokemon Go ได้ แต่การเล่นก็มีข้อจำกัดนะคะ คือใช้สามารถดูระยะในการฟักไข่ได้หมุนโปเกสต็อปได้แต่จับโปเกมอนไม่ได้นะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าเจอโปเกมอนเนี่ยมันจะทำการแจ้งเตือนให้เราควักมือถือออกมาเพื่อจับโปเกมอนแทน เอ๊ะ แบบนี้ซื้อโปเกมอน Go Plus คุ้มกว่าไหมเนี่ย ปิดท้ายอย่างที่ 5 กันด้วยเซอร์ไพรส์จากปู่นิน Nintendo ค่ะ เพราะว่ามาขึ้นเวทีงานนี้เหมือนกัน งานนี้มาบอกชัดค่ะว่าจะส่งเกม The Mario Run มาให้เล่นกันใน App Store เป็นที่แรกก่อนใครในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นใครเป็นแฟนเกมแนวนี้นะคะ กับแนว Endless หรือว่าใครเป็นแฟนของ Mario แล้วก็ Nintendo รอติดตามเล่นกันได้จาก iPhone ก่อนค่ะ และเนี่ยแหละค่ะก็คือความน่าสนใจใน iPhone 7 แล้วก็ iPhone 7 Plus สำหรับสาวกคนไหนที่ตั้งตารอ ยังไงอดใจกันอีกนิด รับรองไม่นานเกินรอได้ครอบครองแน่นอนค่ะ